จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่พูดถึงพิธีตอกเสาเข็มประตูชัยเมืองหน้าด่าน ฉากนี้ในละครจะเล่าประมาณว่า ในยามค่ำคืนที่มืดสลัว เสียงล้อเกวียนดังมาจากคุกใต้ดิน ถูกเข็นออกไปยังที่โล่ง ผ้าที่ถูกปิดไว้ในตอนแรก ได้ถูกเปิดออก ท้าวทรงวาดหญิง สาวท้องแก่ผู้โชคร้าย พยายามต่อสู้ดิ้นรนด้วยเรี่ยวแรงที่อ่อนเพลีย ก่อนที่ทหารเหล่านั้นจะโยนเธอลงไปในหลุม ยามรุ่งสางพื้นที่ที่จัดพิธีตอกเสาเข็มประตูชัยเมืองหน้าด่าน ต้องใช้คนถึง6คนที่มีชื่อว่า อิน จัน มั่น คง อยู่ ดี ตอกลงไปพร้อมกับเสาเข็ม ให้เป็นวิญญาณคอยปกปักรักษาเมืองตามความเชื่อโบราณ เสียงพราหมณ์เป่าสังเป็นสัญญาณเริ่มพิธี นายอินนั้นเป็นคนแรกที่ถูกเพชฌฆาตถีบลงไปในหลุม เดอะราเม นายช่างชาวฝรั่งเศสกลั้นใจตัดเชือก ตอกเสาต่อหม้อเลื่อนพุ่งลงสู่ก้นหลุม กระแทกร่างนายอินจนแหลก คนต่อไปก็คือนายจัน แล้วตามด้วยนายมั่น นายคง นางอยู่ จนถึงหลุมสุดท้าย เมื่อพราหมณ์ให้สัญญาณเพชฌฆาตถีบนางดีลงหลุม เป็นหลุมที่มีเท้าทรงวาดอยู่ เธอยังไม่ตายและพยายามร้องให้คนนั้นช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียง จึงได้แต่พร่ำพรรณนาถึงสามีอันเป็นที่รักและก็ลูกในท้อง ส่วนมือของเธอนั้นก็ได้กำเหรียญอนุสรณ์ประตูชัยไว้แน่น เดลาแม่เกิดอาการลังเลไม่กล้าตัดเชือก และสะกดกลั้นอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ทรุดตัวลงแล้วก็รำไห้เมื่อรู้ว่ามีเท้าทรงวาดอยู่ เพชฌฆาตเหงือดาบตัดเชือกแทน ต่อหม้อเลื่อนพุ่งลงสู่หลุมกระแทกร่างของนางดี และก็เท้าทรงวาด พร้อมกับมีเสียงร้องของเด็กทารกดังขึ้นมา จึงช่วยกันยกต่อหม้อขึ้น เพื่อปล่อยลงไปอีกครั้ง เสียงเด็กถึงได้เงียบไปเป็นอันเสร็จพิธี แต่ได้เกิดฟ้าผ่าที่เสาสุดท้ายเพราะเท้าทรงวาดกำเหรียญเอาไว้แน่นจึงลอยขึ้นมา พร้อมกับวิญญาณลูกของท้าวทรงวาด คนรุ่นเก่าๆนั้นเล่ากันมาหลายรุ่นต่อหลายรุ่น ถึงบันทึกตำนานอินจันมั่นคงได้เผยเรื่องราวที่เล่าสืบกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โบราณถือว่าพิธีสร้างพระนครหรือว่าสร้างบ้านสร้างเมือง ต้องฝังอาถรรพ์4ประตูเมือง ต้องเฝ้าเสาหลักเมือง การเฝ้าเสาหลักเมือง และเสามหาปราสาท ต้องเอาคนที่มีชีวิตทั้งเป็นนั้นลงไปในหลุม เพื่อให้ไปเป็นผู้เฝ้าทวารมหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรูมิให้มีโรคภัยไข้เจ็บแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ครองนครบ้านเมือง และถ้าข้าศึกเข้ามาก็ให้มาบอกเพื่อเตรียมการรับมือทัน ในการทำพิธีดังกล่าวนั้นต้องเอาคนที่มีชื่อว่าอินจันมั่นคงมาฝังลงหลุมจึงจะศักดิ์สิทธิ์ โดยเจ้าเมืองจะให้เสนากลุ่มหนึ่งออกไปเดินตามหมู่บ้านในเวลากลางคืนแล้วก็ตะโกนเรียกชื่ออินจันมั่นคง เมื่อมีผู้โชคร้ายเกิดไปขานรับแล้วก็ครบทั้ง4คน เมื่อมีผู้โชคร้ายขานรับครบทั้ง4คนแล้ว ก็จะนำตัวนั้นไปฝังในหลุมเสาหลักเมืองนั้นจะผูกเสาคานใหญ่ชักขึ้นเหมือนกับหลุมนั้นในระดับสูงพอสมควรโยงไว้ด้วยเชือก2เส้น หัวท้ายให้เสาหรือว่าซุงนั้นแขวนอยู่ตามทางนอนเหมือนอย่างลูกหีบ ครั้นเมื่อถึงกำหนดที่จะกระทำอันการทารุณนี้ก็เลี้ยงผู้เคราะห์ร้ายให้อิ่มหนำสำราญ เสร็จแล้วก็แห่แหนนำไปที่หลุมนั้นพระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้บุคคลทั้งสามนั้นเฝ้าประตูเมืองไว้ด้วยและให้เร่งแจ้งข่าวให้รู้กันทั่ว เมื่อคนมาชุมนุมกันเขาก็จะตัดเชือกปล่อยให้เสาหรือว่าซุงนั้นหล่นลงไป ไปทับศีรษะของผู้โชคร้าย ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการถือโชคถือรางนั้น บี้แบนอยู่ภายในหลุมนั้น โดยคนไทยโบราณนั้นเชื่อกันว่าผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้จะกลายสภาพเป็นอารักษ์จำพวกที่เรียกว่าผีราษฎรคนสามัญบางคนก็กระทำการฆาตกรรมแก่ทาสของตนในทำนองเดียวกันนี้ เพื่อใช้ให้เป็นผีเฝ้าคุมทรัพย์ที่ตนเองนั้นได้ฝังซ่อนเอาไว้ ตัวอย่างการสร้างราชธานีใหม่ของพม่า เมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจึงมีกำแพงกันสี่ด้าน แต่ละด้านจะมีประตูเมือง3ประตู รวมกันเป็น12ประตูด้วยกัน การฝังอาถรรพ์ ก็เป็นคนล้วนๆถึง52คน เฝ้าตามประตูเมืองประตูละ3คน12ประตู ก็จะรวมทั้งหมด36คน และเฉพาะใต้พระที่นั่งในท้องพระโรงต้องเฝ้าถึง4คน และคนที่ถูกฝังทั้งเป็นเพื่อเป็นผีคอยปกปักรักษาเมืองและก็พระราชวังนั้นต้องเลือกให้ได้ลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนดไม่ใช่นักโทษที่ต้องโทษประหารแต่จะเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างกัน มีตั้งแต่คนที่มีอายุจนไปถึงเด็กทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชน และต้องเกิดตามที่โหรกำหนดถ้าเป็นชายต้องไม่มีรอยสักผู้หญิงจะต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียล่ำลาจากญาติพี่น้องเสร็จแล้วก็จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับพระราชทานรางวัล เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเล่ากันในยุคของรัตนโกสินทร์ ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา นายเยริเมียง ฟานฟิตหรือที่คนไทยนั้นเรียกกันว่าวันวริศ นายห้างฮอลันดาซึ่งเดินทางเข้ามาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยานานถึง15 ปี สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองและก็ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับเมืองไทยไว้5 เล่ม ได้กล่าวถึงการสร้างประตูเมืองของกรุงศรีอยุธยาไว้ว่า เหตุที่กรุงศรีอยุธยามีพิธีก่อนการสร้างประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัวเรื่องหนึ่งคือ การโยนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ลงไปในหลุมแล้วก็ตอกเสาลงไปให้ตายทั้งเป็น โดยหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นผีรักษาเฝ้าประตูวังประตูเมือง วันวริศนั้นบันทึกไว้ในตอนหนึ่งว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูเมืองทั้งหมด ประตูเมืองเหล่านี้ถือว่าเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยาม พระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงมีครรภ์2 คน ลงใต้เสาแต่ละเสา จึงจำเป็นต้องใช้หญิงมีครรภ์มากถึง68 คน เพื่อสำหรับประตู17 ประตูนี้อย่างไรก็ตามวันวรินั้นก็ได้เล่าต่อไปว่า หลังจากนำผู้หญิงตั้งครรภ์ทั้งหมดมาเตรียมการทำพิธีพร้อมแล้ว กลับมีหญิง5 คนคลอดบุตรเสียก่อนทำให้เกิดความสังเวชขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ออกยาจักรีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านั้นไป คงเหลือตัวแทนเพียงแค่4 คนเท่านั้นที่ถูกโยนลงไปในหลุม วันวลิตนั้นยังเล่าต่อไปอีกว่าไม่เพียงแต่ประตูวังเท่านั้นการสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวังก็ได้ทำพิธีนี้เช่นเดียวกันดังบันทึกในตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวังหอสูงหรือว่าที่ประทับใต้เสาแต่ละเสาจะต้องโยนหญิงที่มีครรภ์คนหนึ่งลงไป หญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี เชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายแล้วจะกลับเป็นผีปีศาจที่ดุร้ายไม่เพียงแค่คอยปกปักรักษาเสาซึ่งตนนั้นถูกโยนลงมาข้างล่างตาย แต่ยังช่วยให้ทั้งบ้านเมืองนั้นพ้นจากโรคภัย พิธีน่าสะพรึงกลัวนี้ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ก็พบว่ายังมีเรื่องที่เล่ากันอยู่ถึงพิธีกรรมนี้ โดยเล่ากันว่าในการก่อสร้างประตูเมืองและการตั้งเสาหลักเมืองกรุงเทพก็ได้มีการโยนหญิงมีครรภ์ลงไปในหลุมก่อนการสร้างเช่นเดียวกัน นอกจากเรื่องสยดสยองเรื่องนี้แล้วนายวันวลิตยังเล่าเรื่องที่น่าตื่นเต้นของเมืองไทยไว้อีก อย่างการประหารชีวิต ออกหลวงมงคล จอมกำมังเวทผู้ภักดีต่อพระศรีศิลป์และก็ตกมาเป็นกบฏ ซึ่งได้แสดงอภินิหารครั้งสุดท้ายที่หลักประหารไว้ว่า เมื่อเขาอยู่ในอาการสงบเพื่อรับดาบที่ฟันลงมา เพชฌฆาตก็ไม่สามารถทำให้เกิดบาดแผลในร่างกายเขาได้ แม้จะฟันเต็มแรงจนใบดาบชนิดนั้นคดโค้งงอไปตามๆกัน ทุกครั้งที่เพชฌฆาตฟันก็เกิดเสียงดังเหมือนกับคมดาบกระทบกับทั่งตีเหล็ก หลังจากนั้นออกหลวงมงคลก็ลุกขึ้นดึงเชือกที่มัดตัวออกจับเพชฌฆาตไว้แล้วก็บีบคอจนตาย เสร็จแล้วก็ขอน้ำขอเสกคาถาลงไปในน้ำแล้วดื่มไปส่วนหนึ่งที่เหลือก็ใช้ลูบไปทั่วร่างกาย และเอานิ้วขวานั้นจุ่มลงไปในน้ำมนต์ทำเครื่องหมายลงบนลำตัวด้านซ้ายใต้ซี่โครง ในประเทศสยามถ้าผู้ใดถูกตัดสินให้ตายด้วยคมดาบก็จะต้องถูกฟันตรงนั้น ซึ่งไส้จะไหลออกมาอย่างเร็วที่สุดและออกหลวงมงคลก็นอนลงแล้วก็สั่งให้เพชฌฆาตอีกคนที่ถูกนำตัวมาใหม่ให้ฟันเขาตรงที่ที่เขานั้นทำเครื่องหมายเอาไว้ ถ้าหากฟันพลาดออกหลวงมงคลจะบีบคอให้เหมือนกับที่ทำกับเพื่อนเขาก่อนหน้านั้น เพชฌฆาตฟันดาบลงไปแต่ด้วยความกลัวพลาดจึงทำให้ฟันผิดฟันไม่ถึงที่ตาย ออกหลวงมงคลร้องดังลั่นและสั่งให้ฟันตรงหัวใจมิฉะนั้นจะบีบคอเพชฌฆาตนี้เสียอีกคน นี่คือวาระสุดท้ายของออกหลวงมงคล บุคคลผู้น่าเกรงขามผู้ทำให้พระเจ้าแผ่นดินและก็ทุกคนในราชสำนักนั้นตกอยู่ในความหวาดกลัว วันวริศเข้ามาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาสมัยพระเจ้าปราสาททองแต่เรื่องกบฏในครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นก่อนที่พระเจ้าปราสาททองจะขึ้นครองราชย์แสดงว่านายวริศไปเอาเรื่องที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมาเขียน เพื่อที่จะให้คนในยุโรปนั้นอ่าน แม้นายวันวริศจะได้ชื่อว่าเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์ไทยในยุคที่ผู้บันทึกอยู่ร่วมยุคร่วมสมัยก็ตามแต่เรื่องประเภทนี้ก็แสดงว่านายวริศนั้นตอกไข่ใส่เพิ่มเพื่อให้ฝรั่งนั้นอ่านสนุกมากยิ่งขึ้น เรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหล่านี้เมื่อเล่ากันซ้ำไปซ้ำมาก็เลยทำให้หลายคนนั้นเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงได้อย่างขุนช้างขุนแผนก็เป็นแค่เรื่องวรรณคดีเรื่องหนึ่ง มาถึงในยุคของสมัยรัตนโกสินทร์ในหนังสือประวัติจังหวัดภูเก็ต ฉบับฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เมื่อปีพ.ศ. 2500 ได้กล่าวถึงการฝังหลักเมืองไว้ว่า เมื่อท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรได้ถึงอสัญกรรมแล้ว พระยาถลางได้เป็นเจ้าเมืองถลางได้จัดหาสถานที่เพื่อเตรียมที่จะสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ และได้ตกลงให้สร้างเมืองใหม่ขึ้นที่ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลางในปัจจุบันนี้โดยเรียกว่าบ้านเมืองใหม่ เมื่อจัดหาที่ได้แล้วจึงได้ประกอบพิธีขึ้นเพื่อฝังหลักเมือง โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ รวม32รูป เจริญพระพุทธมนต์อยู่7วัน7คืน แล้วจึงให้อำเภอทนายร้องเป่าประกาศหาตัวผู้ที่จะเป็นแม่หลักเมืองได้ต้องเป็นคนที่เรียกกันว่าสี่หูสี่ตาคือกำลังมีครรภ์นั่นเอง การเป่าร้องหาตัวแม่หลักเมืองนี้ได้ประกาศเป่าร้องไปเรื่อยๆไปตลอดทุกหมู่บ้าน โดยประกาศไปว่าไอ้เจ้ามั่นเจ้าคงอยู่ที่ไหนมาไปประจำที่ ในที่สุดจึงไปได้กับผู้หญิงที่ชื่อว่านางนาค ท้องแก่ประมาณ8เดือนแล้วนางนาคได้ขานตอบถึง3ครั้งแล้วก็ได้เดินตามผู้ประกาศไป ขณะนั้นก็เป็นเวลาพลบค่ำ เมื่อไปถึงที่หลุมที่จะฝังหลักเมืองนางนาคก็กระโดดลงไปในหลุมนั้นทันที ฝาหลุมก็ถูกเลื่อนปิดเจ้าพนักงานก็กลบหลุมฝังทั้งเป็นอันเสร็จพิธีการฝังหลักเมือง เรื่องนี้ไม่เคยปรากฏในพงศาวดารเมืองภูเก็ต แต่มีผู้ที่ตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนกับเป็นเรื่องที่ราชาธิราชตอนพระเจ้าฟ้ารั่วสร้างปราสาทและก็ทำพิธีฝังเสาหลักเมือง ซึ่งมีความอยู่ตอนหนึ่งว่า เมื่อวันฤกษ์พร้อมกับคอยหาฤกษ์ และนิมิตกึ่งฤกษ์เวลากลางวัน ผู้หญิงมีครรภ์คนหนึ่งเดินมาริมหลุม คนทั้งปวงพร้อมกันว่าได้ฤกษ์ แล้วก็ได้ผลักหญิงคนนั้นลงไปในหลุมจึงยกเอาเสาปราสาทนั้นลงหลุมตามตำราพระราชพิธีนครฐานที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงยึดถือในการทำพระราชพิธีฝังเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครนั้น มีมาแต่โบราณกาลหลายฉบับ แต่ไม่มีฉบับใดกล่าวไว้ว่าให้ใช้คนที่ขึ้นชื่อว่าอินจันมั่นคงและก็เป็นผู้หญิงท้องมาฝังลงในหลุมอย่างโหดร้ายแบบนี้เลย ตามตำรานั้นกล่าวว่าให้เอาดินจากทิศทั้งสี่มาปั้นเท่ากับผลมะตูม สมมุติเป็นธาตุดินน้ำลมไฟให้คนถือคนละก้อนยืนอยู่ที่ปากหลุมคนละทิศ เมื่อพราหมณ์ผู้ทำพิธีถามว่าดินแต่ละก้อนนั้นมีคุณประการใดผู้ที่ถือก้อนธาตุดินก็จะบอกคุณของดินในมือตนว่าพระนครนั้นจะมีอายุยืนยาว เป็นที่ประชุมของประชาชนชั่วกัลปาวสานคนถือธาตุน้ำบอกว่า พระกษัตริย์และเสนาอามาตย์จะเจริญอายุวัฒนะประสบสิริวัฒน์มงคลทั้งพวง คนที่ถือธาตุลมนั้นว่าการกสิกรรมและพาณิชกรรมจะเจริญรุ่งเรือง สมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร ส่วนคนที่ถือธาตุไฟนั้นก็จะบอกมาว่าเหล่าทหารจะแคล้วคลาดมีเดชเดชาเหนือเหล่าข้าศึกเมื่อกล่าวจบแต่ละคนก็จะโยนก้อนดินนั้นลงไปในหลุมตามด้วยแผ่นศิลายัน แล้วจึงอัญเชิญเสาหลักเมืองลงตั้งบนแผ่นศิลา อัญเชิญเทวดาเข้าประจำรักษาพระนคร ไม่มีการเอาอินจันมั่นคงหรือว่าหญิงที่มีสีหูสีตาลงไปฝังซึ่งจะเป็นการสะเทือนใจชาวพุทธเกินกว่าที่จะรับได้กัน และจะไม่เป็นมงคลแก่พระนครเลย เรื่องที่เอาคนทั้งเป็นไปฝังพร้อมกับเสาหลักเมืองนี้สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นนิทานมากกว่าเล่ากันไปเล่ากันมาฟังสนุก ลิเกก็เล่นไว้มากเลยนึกว่าเป็นเรื่องจริงไป บางท่านก็วิเคราะห์ว่าในสมัยก่อนนั้นเชื่อกันว่าเวลากลางคืนเป็นเวลาที่น่ากลัวทั้งภูตผีปีศาจและก็คนร้ายก็จะออกอาละวาด อีกทั้งพวกที่เล่นไสยศาสตร์ก็จะทำการปล่อยของปลองวิชากันคนโบราณจึงห้ามลูกหลานไว้ว่าถ้ามีเสียงผิดปกติในเวลากลางคืนก็อย่าไปทัก หรือถ้ามีใครไม่คุ้นเคยเสียง มาเรียกก็อย่าไปขานรับเป็นอันขาดจะมีภัยเข้ามาหาตัว เรื่องอินจันมั่นคงก็คงจะเป็นอุบายหนึ่งด้วยความห่วงใยลูกหลานในเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ แม้ว่าวันวริศ